เฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษทั้ง 3 ระดับชั้น คือชั้นป .6 ชั้นม .3 และชั้นม .6
มาเรียนกันต่อในหน้าที่ 27 นะครับ หนังสือ Upbeat 5 นะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .5 ทั่วประเทศนะครับ Getting Start นะครับ นั่นก็คือในการเขียนเรื่องนะครับนะ What is your favorite kind of story นะครับ คุณชอบเรื่องราวการเขียนนะครับแบบไหนนะครับ เป็นเรื่อง romance นะครับ romantic adventure นะครับ การผจญภัย funny incident นะครับ หรือเหตุการณ์ที่สนุกสนาน etc. เป็นต้น แล้วก็บอกว่า read the title นะครับ ให้นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องข้างล่างนี้นะครับ What do you think the story is about? ว่าเนื้อเรื่องข้างล่างนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ให้ read and put the paragraph into the correct order ให้อ่านแล้วก็ให้เรียงนะครับ paragraph ของหนังเนื้อเรื่องเสียใหม่นะครับ ว่า paragraph ไหนเป็น paragraph ที่ 1 2 3 4 เป็นต้นนะครับ Listen and check นะครับ ให้ฟังแล้วก็ตรวจสอบ ดังนั้นก่อนที่จะมาแปลคำตอบว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ เรามาแปลกันก่อน และเราก็ต้องเรียงก่อนนะครับนะดังนั้นคุณครูเรียงไว้ให้แล้ว เรามาแปลคอลัมน์ที่ 1 ก่อน หรือ paragraph ที่ 1 ก่อนนะครับ ชื่อเรื่องก่อนนะครับ ชื่อเรื่อง Safari Scare นะครับ ก็คือสวนสัตว์เปิดนะครับ Safari ที่น่ากลัวนะครับนะชื่อเรื่อง paragraph หนึ่งนะครับก็คือ When I first wake up in the strange room เมื่อฉันตื่นขึ้นมานะครับ ในห้องที่ดูแปลกๆ I couldn't think where I was ฉันไม่ทราบเลยว่าฉันอยู่ที่ไหนนะครับ Slowly ฉันลุกขึ้นอย่างช้าๆนะครับ and listen to the sound of many different kind of birds singing ฉันนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ฟังเสียงนกร้องนะครับนะหลายๆเสียงนะครับนะในตอนเช้า and smell the exotic fragrance of flower coming in through my window และก็สูดดมกลิ่นดอกไม้นะครับที่โชยหอมมาทางหน้าต่าง I realized I was in Africa ฉันนึกขึ้นมาได้ว่าฉันนอนอยู่ในแถบแอฟริกานะครับ It was really true. This was the beginning of my safari adventure. และนี่นะครับเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นการผจญภัยในสวนสัตว์เปิดซาฟารีนะครับ ย่อหน้าที่ 2 ก็คือว่า after getting dressed หลังจากที่ฉันตื่นนอนอาบน้ำเรียบร้อยก็ใส่ชุดนะครับนะแต่งตัว I went to meet the other in my group ฉันก็ต้องการไปพบคนอื่นๆนะครับ ในกลุ่มในกลุ่มทัวร์ We had a delicious breakfast and then joined our guide Saligi นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปรับประทานอาหารอันอร่อย แล้วก็เราไปร่วมกับไกด์ที่ชื่อว่า ไปพบกับไกด์ที่ชื่อว่าซาลิกี้นะครับ beside his jeep ซึ่งเขายืนอยู่ข้างๆรถจี๊ปของเขา As soon as he has given us some instruction about going on safari ในขณะที่นะครับเขากำลังให้ข้อมูลพวกเราเกี่ยวกับการไปชมสวนสัตว์เปิดซาฟารีแห่งนี้นะครับ We climbed into vehicle and set off. พวกเราก็ปีนขึ้นไปนะครับบนรถจี๊ปนะครับ แล้วก็ออกเดินทางหลังจากนะครับในไม่ช้าหลังจากที่ ซาลิกี้นะครับได้ให้ข้อมูลนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ นะครับเดินขึ้นรถจี๊ปนะครับนะเพื่อที่จะออกเดินทางแปลว่าอย่างนั้นนะครับ We had not driven very far when Saliki slowed the jeep so that we could watch a herd of elephants bathing in a muddy pool. เราขับรถไปไม่เร็วนะครับนะคือขับรถไปอย่างช้าๆนะครับ เพราะว่ารถจี๊ปของเรานะครับ สามารถที่เรานั่งไปกับรถจี๊ปขับไปอย่างช้าๆนะครับ เพราะสามารถที่จะเห็นโขลงช้างนะครับ a herd of elephant นะครับ herd เนี่ยฝูงหรือโขลงนะครับนะโขลงช้าง ซึ่งกำลัง เล่นน้ำนะครับอยู่ใน สระน้ำในสระที่เป็นโคลนนะครับนะ muddy pool. The whole group laughed as the bigger elephant sprayed the back of the younger member of the herd. นั่นก็คือนะครับในกลุ่มทัวร์ของเรานั้นกำลังหัวเราะอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับ เพราะว่าช้างตัวใหญ่นั้นกำลังพ่นน้ำใส่ ช้างตัวเล็กนะครับ หรือช้างหนุ่ม Suddenly ทันใดนั่นเอง however, one of the biggest elephant turned toward us. ทันใดนั่นเองนะครับหนึ่งในช้าง ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะเชือกที่ใหญ่ที่สุดนั้นก็มุ่งหน้าตรงมาหาพวกเรา จบไปคอลัมน์ที่ 3 เลยนะครับ มานี่เลย At the first, she just looked at us curiously. คำว่า she ในที่นี้คือช้างตัวเมียนะครับนะ ในเบื้องต้นนั้นนะครับ ช้างตัวนั้นนะครับก็ มองมายังพวกเราอย่าง curiously เลยนะครับนะ คืออย่าง เครียดอย่าง จริงจังนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับ a few minutes later หลังจากนั้นสัก2-3นาทีนะครับ she climbed out of the pool and start to move toward the jeep นะครับ ช้างตัวเชือกนั้นนะครับ ก็ปีนขึ้นมาจาก คลองหนองบึงนะครับของว่า pool ในที่นี่นะครับ ที่เต็มไปด้วยโคลนนะครับ ตรงมายังรถจี๊ปของเรา As she came closer and closer นะครับ ในขณะที่ช้างนั้นใกล้เข้ามานะครับ ใกล้เข้ามายิ่งขึ้น Saliki quietly ordered us back into the jeep. ซาลิกี้นะครับ ซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ ก็บอกให้พวกเรารีบขึ้นรถจี๊ปทันทีเลยนะครับนะ I had just put my foot on the first step of the jeep when I felt myself slipping.
ในขณะที่ฉันกำลังย่างเท้าก้าวขึ้นสู่รถจี๊ปนะครับก้าวแรกฉันก็ตกจากรถนะครับนะ The next thing I knew และต่อมาที่ฉันทราบได้ก็คือว่า I was flat on my back staring at the sky นะครับ ฉันตกลงไปนอนหงาย มองหมายตีนชี้ฟ้าอยู่แล้วนะครับ คือมองหน้า หน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าก็คือภาษาไทยก็คือนอนหงายตีนชี้ฟ้าอยู่แล้ว While two people frantically dragged me into the jeep แล้วก็ ช่างโชคดีเหลือเกินนะครับนะ คณะทัวร์สองคนนะครับนะช่วยกันพยุงฉันขึ้นรถจี๊ป Saliki slam his foot down ซาลิกี้นะครับก็ slam his foot down ก็คือย่างเท้านะครับกระทืบเท้า ของเขานะครับ on the accelerator นะครับบน accelerator นะครับบนคันเร่งนะครับนะคันเร่ง เหยียบคันเร่งเลยนะครับนะเพราะต้องการที่จะหนีช้างสู้ในทันใดนั่นเองนะครับ The angry elephant was far behind us และแล้วนะครับเราก็หนีช้างตัวนั้นมาไกลนะครับนะ เพราะว่า ซาลิกี้นะครับ เหยียบคันเร่งเลยนะครับนะ ย่อหน้าที่สี่ครับ sitting in the jeep นะครับในขณะที่เรากำลังนั่งอยู่บนรถจี๊ปนั้นนะครับ I couldn't stop thinking about how lucky I had been ฉันอดนึกไม่ได้นะครับ ถึงความโชคดีที่ฉันได้ไปเจอมานะครับนะ I was extremely grateful to the member of my group ฉันรู้สึก ขอบคุณนะครับ รู้สึกขอบคุณไม่ได้เลยนะครับกับต่อนะครับสมาชิกในกลุ่มของเราที่ไปเที่ยวนะครับ ที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้สองคนนั้นนะครับ And we were already thankful to Saliki for being such an expert guide. แล้วเราก็ขอขอบคุณไม่ได้นะครับสำหรับซาลิกี้ผู้นำไกด์ทัวร์ที่มีความชำนิชำนาญเป็นไกด์ที่ชำนาญเหลือเกินนะครับ แก้ไขสถานการณ์ได้อย่าง เรียบร้อยนะครับ After all, he was the one who had saved the day. หลังจากนั้นนะครับทั้งหมดก็ After all, he was the one who had saved the day นะครับ หลังจากนั้นก็ถือว่านะครับซาลิกี้เป็นคนหนึ่งที่ได้ทำให้วันของเราวันนั้นที่ไปเที่ยวนั้นเป็นวันที่ปลอดภัยนะครับ จบนะครับ ดังนั้นเมื่อจบเรื่องนี้เราก็มาตอบคำถามกันนะครับเขาถามว่า what is เขาถามว่า what do you think the story is about? เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับอะไรก็ตอบว่า story is about something dangerous that happened while somebody was on a safari. เป็นเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่อันตรายนะครับนะได้เกิดอันตรายขึ้น ในขณะที่คนบางคนนะครับนะ ไปเที่ยวที่สวนสัตว์เปิดซาฟารี เกิดเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้น <coughs> ต่อไปต่อครับผมนั่นก็คือข้อที่ 3 นะครับ list the event นะครับให้ list รายการ list เหตุการณ์นะครับ ต่อไปนี้ตามลำดับนะครับ in the order นะครับ they happen ที่เหตุการณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะครับ เรียงลำดับเสียใหม่ retell story แล้วก็เล่าเรื่องราวเสียใหม่นะครับ giving it at a different ending นะครับ และก็ทำให้ตอนจบนั้นจบแตกต่างไปจากเดิมนะครับนะ ก็คือ the narrator woke up นะครับ ผู้เล่าเหตุการณ์นะครับนะ ได้ตื่นนอนขึ้นมานะครับ got dressed นะครับ แต่งชุดเรียบร้อย met his group ไปเจอกับกลุ่มของนักท่องเที่ยวนะครับ for breakfast นะครับรับประทานอาหารเช้า and went to show his guide แล้วก็ไปพบกับไกด์ The guide gave the group some instruction นะครับ ไกด์ก็ได้ให้คำแนะนำนะครับ แก่นักท่องเที่ยว They set off in a jeep นะครับ พวกเขาก็เดินเริ่มเดินทางด้วยการนั่งรถจี๊ป The group stopped to watch a herd of an elephant bathing นะครับ ก็คณะทัวร์นะครับ ได้หยุดไปดูฝูงช้าง ฝูงช้าง โขลงช้าง เอ๊ะทำไมออกเป็นฝูงช้างโขลงช้างนะครับ ที่กำลังอาบน้ำกันอยู่นะครับนะ คือเล่นน้ำนะครับนะกับช้างอาบน้ำเนี่ยเล่นโคลนกันอยู่นะครับ ในบึง One of the biggest elephants started coming towards the jeep นะครับหนึ่งในช้างวิ่งตรงมายังรถจี๊ปของพวกเรา The narrator fell as he was getting into the jeep นะครับผู้บรรยายนะครับนะผู้เล่าเหตุการณ์บอกว่าเขาก็วิ่งขึ้นรถจี๊ปทันทีนะครับนะ Two people helped him get into the jeep and the guy sped off นะครับผู้คนสองคนนะครับช่วยเขานะครับพยุงเขาขึ้นรถจี๊ปและก็เขาก็เร่งความเร็วออกจากนั้นเลยนะครับนะขับรถหนีออกจากเหตุการณ์นั้น The narrator sat in the jeep thinking how lucky he was ผู้บรรยายนะครับก็นั่งคิดนะครับนะนั่งในรถจี๊ปแล้วก็คิดไปด้วยโอ้ช่างดีเลยช่างโชคดีอะไรเช่นนั้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้จบที่แปลกนะครับแล้วคุณครูก็นำมาจากหนังสือคู่มือครูนะครับแล้วก็เขียนไว้ให้อย่างนี้ก็เอามาประมาณนี้นะครับถ้านักเรียนจะแต่งให้ตอนจบมันแปลกไปจากนี้ก็ได้นะครับนะข้อที่ 4 ครับ Look at the word phrases in the bold นะครับ ให้ดูคำศัพท์หรือวลีที่เป็นตัวทึบนะครับ which links similar idea แล้วก็คำศัพท์ไหนนะครับเป็นการเชื่อมนะครับนะความคิดเห็นที่คล้ายๆกันนะครับ show time นะครับให้บอกเวลานะครับนะ show cause effect นะครับให้บอกสาเหตุให้บอกผลกระทบนั้นด้วยนะครับอ๋อตรงนี้ไม่ได้ทำนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูไม่ได้ทำตรงนี้อ๋อนี่มาอยู่นี่โทษทีครับแหม Link similar idea นะครับ นั่นก็คือคำเชื่อมนะครับที่จะทำให้ข้อความนะครับ ความคิดเห็นทั้งสองประโยคหรือทั้งสอง ความคิดเห็นนั้นให้คล้ายกันก็คือใช้คำเชื่อมคำว่า and show time นะครับคำคุณศัพท์ที่บ่งบอกเวลาก็คือคำว่า when คำว่า after คำว่า then as soon as suddenly at first then a few minutes later as while soon นะครับ ส่วนคำเชื่อมนะครับที่บ่งบอกถึงสาเหตุหรือว่าผลกระทบนะครับ ก็คือคำว่า so that ซึ่งแปลว่าเผื่อว่าเพื่อว่านะครับ ส่วนข้อที่ 2b ข้อ b นะครับนะ link the sentence ให้เชื่อมประโยคต่อไปนี้นะครับ โดยใช้คำในวงเล็บ ดังนั้นก็คือ I got to my room as soon as I start the unpack นะครับ ก็คือฉัน ไปถึงห้องนะครับนะ ในทันทีที่ฉันไปถึงห้องนะครับ ฉันก็เริ่มเปิดกระเป๋านะครับนะ แต่คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ตรงนี้นะครับ น่าจะต้องแต่งเป็น tense past perfect ก่อนนะครับนะ As soon as นะครับ I had got to my room นะครับ ในทันทีที่ฉันไปถึงห้องของฉันนะครับอ๋อทันทีที่ก็เป็น tense เดียวกันนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ As soon as I got to my room เอา as soon as มาขึ้นหน้าประโยคก็ได้นะครับ ในทันทีที่ฉันไปถึงห้องของฉันนะครับ I start to unpack ฉันก็ เริ่มเปิดกระเป๋า I changed my clothes นะครับ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าของฉัน I went for a night out then เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ ใช้เป็น past simple ทั้งสองอย่างก็ได้นะครับนะ หรือจะใช้เป็น past perfect แล้วก็ past simple ก็ได้ เช่น I had changed my clothes นะครับ then I went for a night out ได้ทั้งสองอย่างนะครับ I was excited ฉันรู้สึกตื่นเต้นนะครับ It was my first visit to Rome because เพราะว่านะครับ ฉันมากรุงโรมเป็นครั้งแรก ก็ใส่ because คั่นกลางจบเลยนะครับ ใช้ tense เดิมนะครับ I packed my suitcase นะครับ ฉันจัดกระเป๋าของฉันนะครับ I ordered taxi นะครับ ก่อนที่ฉันจะ เรียกแท็กซี่ตรงนี้นะครับนะ มีคำว่าก่อน เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นก่อนให้ใช้เป็น past perfect ก็ให้เขียนว่า I had นะครับนะ had I had packed my suitcase นะครับ เป็น past perfect นะครับนะ ฉันได้จัดกระเป๋าของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแหมลิ้นพันกันอีก before นะครับ ก่อนที่ I order ใช้เป็น past simple นะครับ I realized I didn't have my passport. I start to panic. ฉันจำได้ว่าฉันไม่มีพาสปอร์ตเสียแล้วนะครับนะ เมื่อฉัน เริ่มเกิดความกังวลนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น tense เดิมนี้ก็ได้นะครับนะ ใส่ when เข้าไปตรงกลางนะครับนะ ฉันนึกขึ้นมาได้ว่าฉันไม่มีพาสปอร์ตแล้วเมื่อฉันเริ่มตกใจกลัวนะครับ เอา when มาไว้เชื่อมตรงกลาง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งคุณครูไม่ได้นำมาเขียนไว้ให้ ไปข้อที่ 5 ครับ Look at the picture นะครับ ให้ดูตามรูปภาพ and write a short paragraph แล้วก็ให้เขียน paragraph สั้นๆ to set the scene เพื่อที่จะทำฉากนะครับนะ ตัวอย่างก็คือ where when the story take place นะครับ ให้บอกว่าเรื่องราวนั้น took place นะครับ แปลว่าเกิดขึ้นที่ไหน Who the character ใครเป็นตัวละครบ้างนะครับ were and what happened ได้เกิดอะไรขึ้นที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็ดูตามภาพนะครับนะ ดังนั้นก็เขียนสั้นๆได้ว่า it was a nice summer morning นะครับ มันเป็นช่วงฤดูร้อนตอนเช้าที่แสนจะดีมากๆนะครับ My brother and I had been looking forward to this trip. ฉันนะครับพี่ชายหรือน้องชายของฉันนั้นกำลังตั้งหน้าตั้งตาคอยในการเที่ยวในครั้งนี้นะครับ We got on our ship and set sail และแล้วเราก็ขึ้นบนเรือของพวกเราแล้วก็เริ่มออกเดินทางเริ่มออกเล่นเรือนะครับ set sail ต่อไป your turn นะครับนะ ซึ่งเป็นชื่อคอลัมน์นะครับนะ ถ้าแปลก็แปลว่าเป็นทีของคุณเป็นตาของคุณ Your school is having a short story competition เพราะสมมติว่าโรงเรียนของคุณนั้นได้มีการแข่งขันนะครับ story competition นะครับ เรื่องราวสั้นๆนะครับนะเขียนเรื่องราวสั้นๆ The story should be entitled นะครับ ชื่อเรื่องนั้นจะต้องมีหัวเรื่องนะครับนะ A holiday where everything went wrong และก็ให้บอกนะครับเกี่ยวกับวัน holiday ซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั้นผิดปกตินะครับ ให้นักเรียนเขียนสัก 100ถึง120 คำศัพท์นะครับ Before you start writing ก่อนที่คุณจะเขียนเรื่องราวนะครับ think about ให้นักเรียนเขียนว่า theme นะครับ theme นั้น what will your story be about เรื่องของคุณนั้นจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับนะวันหยุดระยะยาวนั้น main นะครับ ตัวละคร character นะครับ who are you นะครับ คุณคือใคร What are you like คุณชอบแบบไหน Setting นะครับในการเซตเรื่องนะครับ where ในการออกเดินทางก็ได้นะครับ Where does your story take place เกิดขึ้นที่ไหน In space in Italy นะครับเกิดขึ้นในอวกาศหรือเกิดขึ้นในประเทศอิตาลีเกิดขึ้นในสวนของคุณเป็นต้นนะครับ What is the weather like สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ Problem ปัญหาที่เจอ What is the problem you face คุณได้เผชิญหน้ากับปัญหาอะไร You are the character how you solve it หรือว่าตัวละครอื่นๆได้ช่วยคุณอย่างไรบ้าง What do you do to solve the problem คุณใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างไร Resolution นะครับในการแก้ปัญหา What happened in the end เกิดอะไรขึ้นในตอนจบ How do you feel คุณรู้สึกอย่างไร ก็เลยทำเป็น theme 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 อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็น one holiday where everything went wrong ซึ่งนะครับเกิดบางสิ่งบางอย่างผิดปกติขึ้น main character นะครับก็คือมีตัวฉันนะครับ มีวัยรุ่นนะครับ มีผู้ผจญภัยนะครับหลายๆคน setting นะครับเกิดขึ้นที่เมืองอิตาลีนะครับ สภาพอากาศก็ hot and sunny นะครับ problem ปัญหาที่เกิดก็คือ have passport stolen นะครับ passport ถูกขโมยนะครับ hotel manager help แล้วก็มีผู้จัดการของโรงแรมได้เข้ามาช่วยเหลือ The solution วิธีแก้ไขนะครับ I decide to keep my passport in the hotel safe หลังจากนั้นฉันก็เก็บพาสปอร์ตไว้ในเซฟของโรงแรม หรือว่าเก็บไว้โรงแรมอย่างปลอดภัยนะครับ I feel real และ relief ฉันก็รู้สึกโล่งใจขึ้น เอามาเขียนเป็น <coughs> เนื้อเรื่อง สั้นๆได้อย่างนี้นะครับ ชื่อหัวเรื่องว่า Venice Adventure นะครับ การผจญภัยในเมืองเวนิส นั่นก็คือ Arrive in Venice that scorching day in August with my classmates นะครับ แปลว่าฉันมาถึงในเมืองเวนิสนะครับ แล้วก็มันเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆนะครับนะ scorching day เป็นวันที่อากาศร้อนแผดเผาเลยนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะครับ กับเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนของฉัน I felt a great sense of freedom ฉันรู้สึกเป็นอิสระมากนะครับนะ and adventure นะครับ และต้องการที่จะไปผจญภัย I also was proud to have made my first ever trip abroad without my parents มันเป็นการเดินทางท่องเที่ยวครั้งแรกนะครับ ที่ฉันไม่ได้มากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เดินทางต่างประเทศนะครับนะ abroad My friends Bianca เอาเป็นว่าคุณครูอ่านว่า Bianca ก็แล้วกันนะครับนะ เพื่อนของฉันที่ชื่อว่า Bianca นะครับ was there อยู่ที่นั่นแล้วนะครับ to meet us off the boat เพื่อที่จะพบเรานะครับนะในการไปเดินทางด้วยเรือนะครับ I already knew that this was going to be a holiday to remember และฉันคิดว่ามันเป็น holiday ที่ฉันจะต้องจดจำนะครับนะ เพราะว่า as we pass through the center of the city นะครับ ในขณะที่เราผ่านเข้าไปในใจกลางของเมืองนั้นนะครับ I was mesmerized by the unusual character of the building and the canals and couldn't wait to explore it with my friends. เราเดินทางเข้าไปในใจกลางเมืองนะครับ ฉันจำได้ว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ปกติเลยนะครับนะลักษณะตึกรามบ้านช่องก็แปลกหูแปลกตานะครับ แล้วก็มีคูคลองนะครับ เพราะเมืองเวนิสเป็นเมืองแห่งคลองนะครับนะต่ำกว่าน้ำทะเล and couldn't wait to explore แล้วก็อดทนไม่ได้ที่จะออกสำรวจนะครับนะกับเพื่อนของฉัน First of all ประการแรกทั้งหมดนั้นนะครับดูนะครับ we went to the hotel and left our luggage เราไปที่โรงแรมก่อนนะครับนะแล้วก็ทิ้งกระเป๋าไว้ที่โรงแรมนะครับ หรือจัดกระเป๋าไว้ที่โรงแรมเพื่อจะออกเดินทางเที่ยว After we had checked in หลังจากที่เราได้เช็คอินที่โรงแรมแล้วนะครับ we had the most amazing lunch in the hotel เขาที่ yard courtyard หลังจากนั้นเราก็ได้รับประทานอาหารเที่ยงนะครับที่ courtyard นะครับก็คือลาน ด้านหน้าของโรงแรมนะครับนะรับประทานอาหารเที่ยง I was still so hot and so almost everyone decided to go for a short siesta to sleep off นะครับ ฉันรู้สึกว่าร้อนเหลือเกินนะครับ และก็หลายๆคนนะครับ ในคณะของเรานั้นตัดสินใจที่จะไป นอนพักกลางวันนะครับนะ short siesta นะครับ to sleep it off. Apart from me and Bianca นะครับ ยกเว้นฉันแล้วก็ Bianca นะครับ เราไม่ไปนอน ตื่นเต้นนะครับนะอยากจะเที่ยวมากกว่า We tiptoe out of the hotel without telling the teacher and head to a Lido Beach. เราย่องนะครับ เดินย่องหนีออกมานะครับ tiptoe เดินด้วยปลายเท้านะครับหนีออกมาจากโรงแรมแค่สองคนนะครับหนีใครครับหนีครูมาด้วยนะครับ โดยนี้ไม่ได้บอกคุณครูเพราะเขาไปคณะท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง ไม่ควรทำนะครับนะแต่นี้เราแปลไปตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วเราก็เดินมุ่งหน้าตรงไปยังหาดลีโดทันที The street of Venice ตัวนี้ครับอ่านเป็นวินเลย had become unusually empty นะครับ ชายหาดนะครับของเมืองเวนิสนั้นช่างว่างเปล่าเสียเหลือเกินนะครับ and so we had no trouble getting the water taxi over to islands นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีคนนั่นเองนะครับ และก็ไม่ยากเลยนะครับ ในการที่เราจะเรียก เรือนะครับนะ water taxi นะครับนะ เรือโดยสารนะครับ เพื่อที่ไปยังเกาะแห่งนั้นนะครับเกาะลีโด ลีโดบีชชายหาดลีโดนะครับ ไปยังเกาะแห่งหนึ่ง Once there นะครับ ครั้งหนึ่งนะที่นั่น นะครับ ที่ชายหาดนั้นนะครับนะ หรือที่ island นั้นนะครับ We lay on the golden sand and chat to each other as we sunbathe. เรานอนอาบแดดอยู่ที่ชายหาดนะครับ แล้วก็คุยซึ่งกันและกัน Of course แน่นอนเลยนะครับ we had to go for a swim and so we ran into the sea. เราไปเพื่อว่ายน้ำนะครับ ดังนั้นเราก็วิ่งลงทะเลเลย shouting merrily as our feet touched the lovely cool water. แต่เราก็ตกใจนะครับนะตะโกนออกมาเลยนะครับ เพราะว่าน้ำที่นั่นมันช่าง หนาวเหลือเกินนะครับนะ We were having so much fun that we didn't see the suspicious looking figure นะครับ approach our belongings พวกเรานั้นกำลังสนุกสนานกันเหลือเกินนะครับนะและก็ไม่ทันสังเกตนะครับ ชายแปลกหน้านะครับนะ suspicious looking figure นะครับ คนแปลกหน้า ที่กำลังใกล้เข้าพวกเราเข้ามาแล้วนะครับ ใกล้เข้ามาที่ทรัพย์สินของเรานะครับ belongings. It all happened so fast. My bag with my passport had been stolen. มันเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับ และในสุดท้ายแล้วพาสปอร์ตของฉันก็ถูกเจ้าหมอนั้นขโมยไปเลยนะครับ Back at the hotel กลับมายังที่โรงแรมนะครับ I told my teacher what had happened. ฉันก็มาเล่าเรื่องราวให้กับคุณครูฟังนะครับนะว่าเราหนีไปเที่ยวชายหาด และก็โดนโจรขโมยพาสปอร์ตไปด้วย With the help of the hotel manager นะครับช่างใจดีหน่อยนะครับ เราได้รับการช่วยเหลือจากผู้จัดการของโรงแรมนะครับ She ผู้จัดการเป็นผู้หญิงนะครับ report the incident to the police ท่านได้รายงานนะครับ เรื่องราวนี้คือได้แจ้งข้อกล่าวหานี้ไปแจ้งความนะครับกับตำรวจ You can't imagine how relieved I felt. คุณนึกไม่ออกเลยใช่ไหมว่าฉันรู้สึกโล่งใจขนาดไหนนะครับ เพราะว่า when my passport was returned to me a few days later เพราะว่าตำรวจสามารถที่จะตามจับคนร้าย และก็นำพาสปอร์ตมาคืนฉันได้ภายใน2-3วันนั่นเอง ฉันก็รู้สึกโล่งใจ We agree to keep it in the hotel safe until the end of the trip. แล้วฉันก็เก็บพาสปอร์ตไว้ในโรงแรมอย่างปลอดภัยนะครับนะจนกระทั่งจบการท่องเที่ยวเลย ไม่นำไปแล้วนะครับ Since นั่นก็เพราะว่า since that นะครับ ตั้งแต่นั้นมา since that day ตั้งแต่วันนั้นมานะครับ I have always been extremely careful with my belongings. ฉันก็รู้สึกระมัดระวังรอบคอบนะครับ กับทรัพย์สินของฉันเป็นอย่างมากเลย เพราะมีประสบการณ์มาแล้วนั่นเองนะครับ จบหน้าที่ 27
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ